ฮ้ยเรามาถึงวัดแล้วเหรอ
เออใช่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 
โอเค โอเค โอ้ยตีเราทำไม
โอ้ยขอโทษขอโทษ
นี่เนี่ยตีกลับอืมเฮ้ยแถวนี้มีแถวนี้มีผู้เฒ่าด้วยเหรอเนี่ย
อ่ะ อย่านะ เฮ้ยอย่าตีผู้เฒ่าเถอะไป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 กันไปทำบุญกัน
ไปไปไป ไปไปทำบุญ ราดน้ำพระโอ้ยเดี๋ยวแป๊บ หนึ่งครั้ง เฮ้ยนั่นมันรูปปั้นนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ไปราดน้ำพระกันน้ำกัน ราดน้ำราดน้ำ
ทำไมเราราดน้ำไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวราดทีละคนนะ อ่ะเธอ
ราดราดราดก่อน
ต่อไปมาตาฉันตาฉัน
ส่งน้ำพระส่งน้ำพระ
ตาฉันตาฉันนี่ส่งน้ำพระก่อน เออเธอ
โอเคไปไปไปกัน
นี่เราจะมาที่นี่จริงๆหรอนี่มันวัดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
มันก็เป็นวัดเหมือนกันนั่นแหละมามามาก็มาเถอะมามามาเถอะ
เราไม่รู้ โอ้ยโอ้ย ไปไปไป
อุ้ยสวยเนาะ
เออเออ สวยมาก เออ
สวยจังเลยอ่ะ
เออสวยมากสวยมาก
เฮ้ย
แต่ไป
อย่างสวยเลย เออเออเออวัดนี้เขาทำมาจากอะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะแต่ฉัน
เร็วเร็วมาเร็วมา
ที่ฉันอยากรู้เนี่ยฉันอยากกระโดดลงไปมากเลย
เฮ้ยอย่ากระโดดอย่ากระโดด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉัน
มานี่มานี่เดี๋ยวแก
ฉันเปลี่ยนชุดก่อนนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้ยฉันเปลี่ยนชุดก่อนนี่
ฮะ เปลี่ยนชุดเป็นผู้หญิงเพื่อ
เอาลืม ฉันไปผับมาลืม
ไปเร็วไป
เฮ้ย
เข้าวัดแล้วเดี๋ยวเราไปดูรอบๆเออเพิ่งเรียนเสร็จ
แล้วเธอเพิ่งเรียนเสร็จเหรอ โอ้โห
ไปไปไป
เด็กผู้ชาย
ไปดูกัน ไปดูวัดกัน
มามามา
เฮ้ยทำมาจากอะไรอ่ะ
โอ้สวยมากเลย
เฮ้ยมีมีอันเนี้ย
เฮ้ยเรากวาดกวาดอืมกวาดกวาดตรงนี้ให้เขาหน่อยปะ
เราไม่มีไม้กวาด
ไม่เราก็กวาดอืมอืม เฮ้ยนี่ไง เดี๋ยวฉันเอาไอ้นี้กวาดก็ได้คืออะไรอ่ะ เหรียญแรกไอเทมหมอ
มันคือเหรียญ ไปเร็วไปเร็วไอ้นั้นมันเป็นร้านค้า
อ๋อเหรอ เธอ
ไปเร็วไป
ดูดิโหพญานาค ดูดิเธอมาดูพญานาค
ไหนไหน
อุ้ย อ๋อ
ว่าไง
โอ้ย
เฮ้ย
เมื่อกี้เสียงผู้เฒ่าบอกว่าพญานาคอะไร
เฮ้ยดูดิพญานาคอย่างสวย
โอ้ยเดี๋ยวไปถามผู้เฒ่าก่อนถามผู้เฒ่าก่อนผู้เฒ่าครับ นี่นี่พญานาคอะไรอ๋อหนูนี่มันพญานาค
เราก็เดินหนีเธอไปละ
เอิ่ม อ้าว
ไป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 กัน
ลุงไม่บอกเลยเฮ้ยแถวนี้มีเมดด้วยเหรอเนี่ย ใช่เมดปะ
ไปหนีบแมวอ่ะ
เออเมดแมวไป
ออกไป
เฮ้ยเหมือนยักษ์โอ้โห
เฮ้ยยักษ์ ทศกัณฐ์ปะเนี่ย
เฮ้ยคนคนคน สวัสดีครับคุณ คุณนั่งอยู่
ที่นี่ใหญ่นะเนี่ย
เออเออนั่งดีกว่า ร้อนเหมือนกันเนี่ย
เฮ้ยคนนี้เหมือนผียังไงไม่รู้ว่ามาดูดิ
เธอเธอ
ดูดิคนนี้เหมือนผียังไงไม่รู้อะดูอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเขาหายไปแล้วเฮ้ยเขามาอยู่ตรงนี้เฉย
เฮ้ย
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยคนเนี้ย
จริงจริงเธอ จริงจริงจริงฉันเห็นฉัน
เฮ้ยส่งเสียงแปลกๆด้วย
เออเออเนาะ
เป็นผีที่วัดนะเปล่า
เออใช่ใช่ใช่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอะไรอะ
โดนอะไรเนี่ยหนามทิ่มหนามทิ่มเธอหนามทิ่ม
หนามที่โอ้ไปไปไปกัน เฮ้ยที่ไหนล่ะเนี่ยอุ้ย
ที่ฉีดน้ำหมอ
ที่ฉีดน้ำเฮ้ยได้ปืนมาด้วยอ่ะ
เออปืนปืน
อ่าลองเล็งลองเล็ง เล็งก่อนนะอุ้ย เล็งเล็งเล็งต้องเล็งเราต้องเล็งมันอะ เราต้องเล็งให้ได้ของ อืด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 
ทำไมเราเล็งไม่เล็งไม่ได้เลยอ่ะเธอ
อุ้ยโดนแล้ว
โดนอะไร
เย้ ไปกันไป เดี๋ยวเขาของเขาเสียหาย
เธอเธอเธออยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยจะเข้าป่าทำไม
อ๋ออยู่นี่ อ๋อขอโทษ
เออไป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 เฮ้ยที่ไหนอะเนี่ยมินิมินิเกม
เฮ้ยมินิเกม
ให้ ให้กระโดดเข้าไปและ และห้ามหยุดวิ่งอ๋อโอเคใช่ให้กระโดดเข้าไปแล้วห้ามหยุดวิ่ง เย่
เฮ้ย
พอพอพอเถอะไปไปไป
ไปกันเฮ้ยเมด ตีหน่อย
ออกไปเลยนะ มาเดินชมรอบวัดหน่อยเฮ้ยอยู่ไหนอะ
เราเรามานั่งกันเถอะเรามานั่งเถอะเออเหนื่อยมาก
มันเหนื่อยจังเลย
เธอเรา ปรับมุมมองดูปรับ ปรับมุมมอง เออเธอ มันสบายเนาะ
อย่าพูดพูดอย่าพูดพูด
เฮ้ยมันสบายเนาะเพื่อน
เออเนาะ
สบายมากสบายมากโอ้ไปยักหัวให้เลย
ไปยักหัว
อ่า โอ้เหรียญเนี่ย เราเอาไปแลกกับใครได้บ้างอ่ะ เราเอาไปแลกกับใครได้บ้างอ่ะ
พ่อค้าไง ตื้อตื้อตื้อ
คนนี้เป็นพ่อค้าปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเธอเธอเธอเฮ้ยไม่ใช่เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนอยู่ไหน
ว่าไง
นี่นี่นี่ดูดิกอกล้างมือ เราล้างมือสักหน่อย
ไหนไหนไหน
ล้างล้าง
ล้างด้วยล้างด้วย
เฮ้ยเขาให้อะไรมาก็ไม่รู้อ่ะเธอ เขาให้อะไรมาก็ไม่รู้
อุ้ย
เฮ้ยที่ที่ปาน้ำ ใส่พุทธเท่าสักหน่อย